ทำพร้อมยัง
เอายัง โอเค
0 0 0 0นะ
พร้อมแล้ว
0 0 0เลย
เออ
เออหนึ่ง
แป๊บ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 เดี๋ยวกูเริ่มใหม่กันหนึ่ง
สอง
สองสาม
เอาแล้ว
แล้ว
เอาเว้ย มึงดูท่าเบียร์หน้าเมื่อกี้
ดึน ดึนดึนไปเร็ววู้ฮู้
ท่านะ
ไปเร็ว
ไป ไปเออ ไปอยู่ไม่ไกลเออต้องไป
ไอ้มันจะตกแล้ว
ตามมาเปล่าตามมาตามมา
เฮ้ย
เหี้ย
มา เฮ้ย
ลงไป ไป
เอาเฮ้ย
ไปลงไปลงไปเฮ้อ เฮ้อ
ดึนดึน ดึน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 
เหี้ย
อยู่โลสีชมพูไอ้เหี้ย
ว้า
โอ้ตายซะ เอ้ย
ที่ระเบิดแม่งเลย
เอ้ย
เอ้า ขอโทษ
กูตาย
ขอโทษขอโทษ